สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ เราพามาเก็บมะเขือเทศสวนนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า
ลูกล่าคำแพง
พันธุ์ ลูกล่าคำแพงนะคะจะขนตางอนๆแบบนี้ให้ดูต้นนะคะ เราจะเก็บประมาณนี้ อันนี้ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู ผลผลิตที่พี่อุทัยเก็บไว้แล้ว เราจะไปดูวิธีคัดแยกกันค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีคัดแยกกันนะคะ พี่อุทัยคะ ช่วงที่เก็บนี้เราเก็บ ผลเนี่ยสีประมาณไหนคะที่เราเริ่มเก็บเลย
เราเริ่มเก็บประมาณสีอย่างนี้ครับ
สีนี้นะคะ
เพราะงั้นนกจะได้ไม่กวน
อ๋อ คืออย่าให้สุกมาก
สูงมากเดี๋ยวนกกวน
ใช่ อ๋อ เดี๋ยวนกจะรบกวนเขาบอกว่าให้เก็บประมาณนี้นะคะ
เพราะนก
เขียวอมส้มเนาะ
พวกนี้ก็ประมาณนี้เท่านี้ก็ยังถ้าขายลูกเขียวจะประมาณนี้ถ้าราคาลูกเขียวตลาด
อ๋อ ถ้าขายส่งตลาดลูกเขียวต้องเก็บประมาณนี้นะคะ
ถ้าส่งโรงงานก็ประมาณนี้
แต่ถ้าส่งโรงงานต้องเก็บแบบนี้ แล้วก็เก็บประมาณลูกสีส้ม
สีพวกนี้เริ่มเก็บแล้ว
เริ่มเก็บนะคะ เพราะว่ากว่ารถจะมารับนะคะ คือ
วันสองวันก็เริ่มประมาณนี้
พอเก็บรุ่นนี้ได้ประมาณวันสองวัน
ก็จะมาประมาณนี้
ก็จะ ออกมาสีนี้เลย
ก็ส่งโรงงานได้เลย
แล้วก็ส่งได้เลย แล้ว มันมีกี่พันธุ์คะพี่เราคัดแยกสายพันธุ์ยังไงคะ
ตัวสายพันธุ์นี้มันจะเป็นมะเขือที่โรงงานเขาจัดมาให้
ค่ะ
แต่ว่ามันถ้าเป็นของขายพวกสดเป็นพวกลูกล่าคำแพงจะเป็นลูกประมาณนี้
อ๋อ หมายความว่าถ้าเราส่งตลาดสดส่งแม่ค้า
ส่งตลาด ส่งแม่ค้า
ต้องเป็นพันธุ์ลูกล่านะคะ
ลูกล่า ที่แม่ค้าเขาหามาให้
อ๋อ พันธุ์ลูกล่าคือมันจะ มันแตกต่างกับพันธุ์อื่นยังไงคะพี่เรามีวิธีสังเกตยังไงคะ
ลูกล่าขนตะงอนครับ
อ๋อ สโลแกนคือลูกล่าขนตางอนคือ
ขนตางอน
ตรง
ตรงนี้จะเหนียวจะทนและขนตาจะงอนงอนขึ้น
อ๋อตรง อ๋อ ลูกล่าขนตางอนนะคะท่านผู้ชม แบบประมาณนี้ ค่ะแล้วพวกที่เราเก็บในเข่งนี้นะคะพี่ภูไทยอันนี้พันธุ์อะไรคะ
ตัวนี้ จะมีพวก BT 2พวก
BT 2
SB 06 SB 022แล้วก็มี538ของนี่จะเป็นของโรงงานทั้งหมด
อ๋อคือเวลาเราเก็บเราต้องเอา
เอาควันออกเอาควันออกเพราะโรงงานเข้าไปเขาจะเข้าเครื่องผลิตได้เลย
ควันออก อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ แต่ถ้าเราจะส่งแม่ค้าหรือว่าส่งตลาดไม่ต้องเอาควันออก
ไม่ต้องเอาควันออกต้องปิดควันไว้เงี้ยพันนี้
เอาพันนี้เลย โอเค
จะเป็นอย่างเงี้ยเอกลักษณ์ของเขา ขนตางอน
นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูผลผลิตกันค่ะ
ไปเบื้องนะ จากมือมันสีเหลือง
อืม
คือความหมายที่ให้อย่างสีไปคือกี่วันจะเหลือง
อืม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 
เสร็จแล้ว
คือเราต้องกะใส่
มันจะเละจากมือถ้ามะเขือสดมามันจะเป็นผิวอย่างนี้ นี่คือมะเขือสด
อืม ค่ะ
แต่พอเขาบ่มมาแล้วมันจะเป็นออกรูปอย่างนี้ถ้ามะเขือบ่มแล้วจับเบื้องผิวจะ
คือบ่มใส่เข่งได้เลยใช่ไหมคะ
จับเบื้องบ่ผิวถ้าผ่านคืนหนึ่งสองคืนไปมันจะนิ่มคือมะเขือบ่ม
อ๋อ อันนี้คือเราบ่มมาแล้วนะคะ เก็บแบบเนี้ย แล้วก็มาบ่มแบบเนี้ยประมาณ2 คืนก็จะได้ผิวแบบเนี้ย
คืนเดียวสองคืนก็ได้แล้ว
นะคะ พร้อมส่งโรงงานค่ะ อันนี้ ผลผลิตทั้งหมดนี้นะคะ เราปลูกเนื้อที่กี่ไร่คะพี่
ตัวนี้ผมเก็บในโซนนี้ก็ประมาณไร่กว่าๆครับก็ไร่กว่าๆก็ตกอยู่ประมาณ15เข่งต่อวัน2วันได้อยู่15เข่งวันหนึ่ง
15เข่งคือ15 เข่งเหลือง
ครับผม ครับผม
นะคะ ทีนี้เข่งหนึ่งมีกี่กิโลคะพี่อุทัย
มัน31กิโลครับ
อ๋อ31กิโลต่อเข่ง
ครับ
แล้วก็วันละกี่เข่งนะคะ
ประมาณ12ถึง15เข่งครับ
12ถึง15 เข่ง อันนี้ผลผลิตไร่เดียวนะคะ ที่เราเห็นเนี่ย เก็บแค่พื้นที่ตรงนี้นะคะ แค่ไร่เดียว ผลผลิตก็จะออกมาแบบนี้เลย ทีนี้นะคะ อันนี้เป็นระยะเก็บเกี่ยวจากสวนสาธิตของเรานะคะ ของพี่อุทัยอยู่บ้านจลุกเตยอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะท่านผู้ชมท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์โฟทีนะคะ กับอะมิโนไบโอเรสผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะคะ จากทีมงานหนุ่ยเพื่อนเกษตรนะคะ สามารถติดต่อทางเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะ พบกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ